สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กับ SawEsanBanthung แตงโมค่ะ แตงโมฉ่ำๆตอนกลางวัน แตงโมหน่วยเนี่ย เนื้อแดงดีดีค่ะ หวานพร้อม เนื้อแน่น เนื้อแน่นตับเลย ของผลไม้ที่กินแล้วบ่เบื่อ เห็นบอกว่าแตงโมช่วยในเรื่องของลดความดันโลหิตสูง เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกลิ้นนะคะ ตอนแรกนึกว่าสิตกแห้งอยู่ตอนนี้กำลังครึ้มมา เมื่อเช้าก็จัดสวนไปแล้วน้อยนึง เมื่อวานนี้จัดสวนหลังบ้านเนาะค่ะ ที่เป็นสวนบอนสี อืม อืม ข้างหลัง สวนบอนสี สวนบอนสีของ SawEsanBanthung เดี๋ยวกินแตงโมแล้วค่ะ นี่เตรียมตัว เตรียมตัวสิไปให้สวนหน้าบ้าน เพราะว่าสวนหน้าบ้านสิเป็นส่วนมากสิเป็นไม้ใบ ไม้ใบก็สิเป็นพวกโชคเก้าชั้น ได้ไอเดียค่ะ นี่คนอยู่บ้าน จมให้เพิ่นว่ากินแต่กินตั้งแต่เครื่องดื่มหลาย ขวดหลายค่ะ ก็เลยเอาขวดมาแต่งสวน เอามา เห็นปะคะ นี่ เอามาเลี้ยงบ่ให้ดินมันไหลออกด้านข้าง นี่เป็นสวนบอนสี อันนี้ที่หัวชายชนค่ะ เมื่อวานบอกว่าสิพา เมื่อเช้าก็เลยฝนตกลิ้นก็เลยจัดการพาเลย ตอนนี้กำลังขึ้นมาอีกเนี่ย เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็บด เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็บด ตอนนี้ก็เลย เนี่ยค่ะ เตรียมไว้ หัวชายชนพาแล้วเรียบร้อย อืม กินแตงโมแล้วก็ว่าสิไปเก็บสวนหน้าบ้าน สวนหน้าบ้านส่วนมากก็สิเป็นโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นก็เพาะจากเมล็ดค่ะ เพาะจากเมล็ดตั้งแต่มันจะมีบางต้นที่สองปีแล้วก็มีบางต้นกับปีกว่าก็มี เพราะว่ามันกำลังแตกแล้วหากมันหลายค่ะ เลยสิเมียนหน้าบ้านให้มันแบบว่าโปร่งๆ แล้วก็สิเอาต้นมะกอกแขกมาลงจากสามต้นสี่ต้น อืม อืม บักโมด้วยนี่หวานหวานค่ะ เนื้อแบบแน่นด้วย เห็นปะ บ่คายในพร้อมด้วยนี่ บ่คายดอก หวาน แตงโมหวานฉ่ำๆ แดงดีเนาะ แดดร่มลมตก เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็ตะกี้เนี่ยก็ว่าว่าครึ้มมานึกว่ามันสิตกบ่ตกครึ้มเฉยๆ เว้าเรื่องแตงโมนะคะ แตงโมอ่ะ ก็บางคนก็บอกว่าอย่ากินหลายมันยาโน่นนั่นนี่อย่างประมาณนี้นะ เว้าเรื่องบักโมอะค่ะ ตั้งแต่สองปีที่แล้วเป็นความดันโลหิตสูง ก็เลยมีความพยายามแบบว่าเฮ็ดบ่อยากกินยาตลอดชีวิตก็พยายามรักษาตัวเองควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็กินแตงโมค่ะ ตอนที่ เริ่มแรกๆก็บอกว่ากินแตงโมเราสิปุ๊บมันช่วยในเรื่องของลดความดันโลหิตสูงไม่พอโหย ว่ามันกินเสมอไปนี่หน่วยใหญ่ๆประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าบ่ได้กินโพดโพขนาดนี้นะกินครึ่งนึงประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่า ตอนนี้เช้าแล้วบางเทื่ออาหารการกินเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ก็ต้องระวังเนาะ บ่แม่นว่าเราสิกินแบบ ทุกอย่างเพราะว่าการกินเนี่ยเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพได้เหมือนกัน ต้องระวังนิดนึงนะคะ เบิ่งเด้อล่ะ แดงดีบ่ นี่ค่ะหวานพร้อมเด้อ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยในเรื่องของความดันโลหิตสูงแล้วก็ กินข้าวอิ่มใหม่ๆค่ะกระตบท้ายผลไม้ด้วยผลไม้หวานล้างปากบางคนก็สิเป็นแบบนั้นเนาะอืม อืม หวานดีค่ะหวานดี อืม คำโตๆเต็มปากเต็มคำบุยบุยอยู่ พุ่นล่ะพุ่นล่ะ อืม กินย่อยบ่เป็นหยังล่ะค่ะกินคนเดียว อืม อืม ถ้าชอบในทางเดียวกันชอบใน แบบเดียวกันมันก็ แบ่งปันกันได้ค่ะบ่มีปัญหา หวานดีค่ะแตงโมอะ อร่อย เพลิดเพลินกินแล้วก็เพลิน กินแล้วก็เพลิน กินเบิดครึ่งหน่วยพุ่น อืมอันนี้ครึ่งนึง อันนี้ครึ่งนึง ผ่าครึ่งนึงเอาไว้ครึ่งนึง เดี๋ยวค่อยกินใหม่ก็จะกินเบิดหน่วยมันก็สิหลายโพดแน่นท้องค่ะ สดชื่น ฉ่ำมาก อืม ใดๆคืออร่อยมาก หวาน เป็นคนที่ชอบกินผลไม้เปรี้ยวหวานแล้วก็หวานแบบนี้อยู่แล้วแตงโมนี่มักอยู่แล้ว ถ้าบ่กินข้าวอิ่มนะคะ หมด หมดบ่แม่นหมดครึ่งเดียวเด้อค่ะหมดหน่วยนี่ อืม เนาะ แต่แซ่บบ่ อันนี้ขี้แมงวันเด้อค่ะบ่แม่นเม็ดบักโมเด้อ บ่แม่น หมู่เคยถาม หมู่เคยถามว่ามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่มันเป็นบักโมอิหยังกินบักโมแล้วมันเป็นบักโมติดปากบ่แม่น อืม หนูก็กินแตงโมแล้วก็สิไปจัดสวนหน้าบ้านต่อ เตรียมพร้อมแล้วค่ะเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวเตรียมพร้อมแล้ว อืม วันหยุดไม่ได้ไปไสก็มีความสุขอยู่ที่บ้านจัดสวนต้นไม้ เพราะว่าในเมืองอะค่ะรถมันติดหลายเนาะ อยู่ชลบุรีค่ะตอนเนี้ยบางแสนนี่แบบ รถติดหลาย ขนาดเมื่อวานเนี่ยค่ะ ว่าสิไปถ่ายภาพบรรยากาศของตลาดท่าเรือพลีให้เบิ่ง ยังไปบ่ฮอดเลยค่ะรถหลาย อืม หมดอีหลีวะ หมดอีหลีเครื่องหน่วยเครื่องหน่วยเหลืออีกเครื่องนึง เดี๋ยวอันนี้เอาไปกินมื้ออื่นแล้วกัน อืม แดงๆจ้าแตงโมแดงๆจ้าน่ากินมากเลยค่ะ แดงดีให้ เดี๋ยวไปจัดสวนต่อกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวขอตัวไปจัดสวนก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็คือฟ้าครึ้มมา ตกลงมาเลยจ้ะตกลงมาเลย